สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NITED Podcast รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเปิดโลกกว้างในทุกมิติ วันนี้ขอเสนอตอน กลยุทธ์การสื่อสารการตลาดให้โดนใจ Gen Z ไทย แตงโมเคยรู้สึกไหมว่า บางทีเราทำคอนเทนต์ออกมานานมาก แต่พอปล่อยออกไป Gen Z กลับไม่อิน ใช่ เคยสิโม เพราะว่า Gen Z เนี่ยไม่ได้ดูอะไรยาวๆเหมือนเดิมแล้วนะ เขาตัดสินใจภายใน สาม วินาทีแรกด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านทันที นั่นแหละปัญหาเลย วันนี้เราจะมาคุยกันว่า กลยุทธ์อะไรที่จะสื่อสารกับ Gen Z ให้เขาสนใจ และรู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจฉัน และพบกับพวกเรา ผู้ดำเนินรายการในวันนี้แตงโมและพิงค์ค่ะ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง พูดให้สั้นแต่ตรงใจ ใช่เลยโม เพราะ Gen Z เนี่ยมีเวลาให้คุณไม่เกิน สาม วินาที ถ้าไม่โดนเขาก็เลื่อนผ่านทันที เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพูดชัดเข้าใจง่ายและตรงใจ กลยุทธ์ที่ สอง เลิกขายของ แต่ให้คุณค่า โพสต์ที่เป็นแค่การขายตรงๆ Gen Z ไม่สนหรอก เขาจะถามในใจว่า แล้วสิ่งนี้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นยังไง ให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ หรือทำให้รู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยเข้าใจฉันจริงๆ กลยุทธ์ที่ สาม ใช้คนที่เขาเชื่อใจไม่ใช่แค่คนดัง ถูกต้องเลย Gen Z เชื่อ micro influencer มากกว่าดาราดัง ๆ ด้วยซ้ำ ใช่ เพราะเขารู้สึกว่าจริงและเข้าถึงได้ เช่นอินฟลูเอนเซอร์สายไลฟ์สไตล์ที่เล่าเรื่องชีวิตประจำวันแบบเป็นเพื่อน กลยุทธ์ที่ สี่ สร้างพื้นที่ให้เขามีส่วนร่วม แบรนด์ที่เปิดให้ Gen Z โหวตเล่น Challenge หรือ duet บน TikTok จะได้ใจพวกเขามาก ๆ เพราะ Gen Z ไม่อยากเป็นแค่ผู้เสพ แต่เขาอยากมีส่วนร่วมกับแบรนด์ด้วย กลยุทธ์ที่ห้าเข้าใจวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต ใช่เลย Gen Z อยู่กับมีม สแลง เทรนด์ใหม่ ๆ ตลอดเวลา ถ้าอยาก relatable ก็ต้องเล่าแบบชาวเน็ตสายตลกบ้าง หรือใช้ pop culture ที่กำลังฮิต เช่น เพลงดัง ซีรีส์ดัง มาเชื่อมโยง กลยุทธ์ที่ หก แบรนด์ต้องมีอุดมการณ์แต่จริงใจ ถูกต้องเลย Gen Z ใส่ใจเรื่องสังคม ความยั่งยืน และสิ่งแวดล้อม แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าทำแค่โชว์ เพราะถ้าไม่จริงใจ Gen Z จะมองออกทันทีว่า พยายามเกิน และนี่คือตัวอย่างที่ work อย่างเช่น แบรนด์ที่ทำ TikTok Challenge แบบ เรื่องเล่าแล้วเล่าที่กลายเป็นเรื่องฮาหรือแบรนด์ที่พูดถึงความหลากหลายทางเพศ ความเท่าเทียมแบบไม่ fake Gen Z จะยิ่งอิน เพราะมันใกล้ชีวิตจริงเขา
ดังนั้นกลยุทธ์ที่ใช้กับ Gen-Z ต้องปรับใหม่ทั้งหมด ใช่ พูดสั้น ตรงใจ เชื่อมโยง สร้างจุดยืน และจริงใจที่สุด สุดท้ายแล้ว Gen-Z ไม่ได้อยากแค่เห็นแบรนด์ แต่เขาอยากรู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจเขา ซีรีส์พิเศษของเรา ซีรีส์ Gen-Z ไทย กับพฤติกรรมการเสพสื่อที่นักการตลาดต้องรู้ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังรายการของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ